พี่ค่ะช่วงนี้ฟาร์มไก่ด้านหลังคาเฟ่นะคะ ขยันออกไข่ให้น้องมดเยอะมากๆเลยเกินคาดเลยค่ะน้องไก่ชุดนี้
ค่ะ
48 ตัวไข่บางรังนะคะ
ลัง
น้องไก่เข้าไปไข่ 10 กว่าตัวเลยและพี่ๆ FC นะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวที่คาเฟ่นะคะ หาซื้อไข่ไก่ไม่พอนะคะน้องมดก็เลยพามาเก็บไข่ไก่สดๆที่ฟาร์มไก่กันด้านหลังคาเฟ่กันเลยรับรองได้ไข่ไก่สดจริงๆค่ะเพราะน้องไก่บางตัวนะคะเพิ่งไข่ออกมากำลังอุ่นๆเลยเรือนนี้ก็เป็นโรงเรือนเล็กๆนะคะเลี้ยงน้องไก่ไว้
ค่ะ ลง
48 ตัวให้พี่ๆน้องๆนะคะ ได้มาดูตัวอย่างกันแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะรองรับพี่ๆน้องๆ
ค่ะ
FC ค่ะช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆ FC มากันเยอะมากๆน้องมดก็เอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ
น้อง
มาฝากพี่ๆกันค่ะตอนนี้คาเฟ่น้องมดก็เปิดมาได้ประมาณ
ค่ะ
3 เดือนกว่าแล้ว ได้พี่ๆน้องๆ
ได้
FC นะคะ แวะเวียนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มา support เยอะมากๆขอบคุณจากใจเลยนะคะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆ FC นะคะ มาจัดวันเกิดที่คาเฟ่ด้วยน้องมดดีใจมากๆเลยมีโอกาสแวะมาอีกนะคะ
แวะ
ทางร้านก็คือยินดีต้อนรับมากๆเลยเค้ก Happy Birthday ก็น่ารักมินิมอลมากๆเลยค่ะน้องมดเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะดูแลพี่ๆทุกท่านเลยที่มาเที่ยวคาเฟ่กล้องน้องมดก็เป็นให้ได้เหมือนกันนะคะ
ตา
เป็นทุกอย่างเลยค่ะ คนชงเด็กเสิร์ฟนะคะ เด็กรับออเดอร์มาหมดแล้วค่ะน้องมดร้อยอาชีพของจริงเลยนะทุกวันนี้ก็ไม่หยุดทำค่ะ
ทำ คะ
พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พยายามปรับปรุงพัฒนาคาเฟ่ให้ดูดีขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่ๆท่านไหนมาแล้วค่ะตกบกพร่องตรงไหนนะคะ
ถ้าคะ
แจ้งได้เลยค่ะน้องมดยินดีปรับปรุงพัฒนาแน่นอน
ขอบคุณ
ทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนแล้วก็แวะเวียนมาหากันพี่ๆท่านไหนที่เคยมาเที่ยวแล้วก็แวะมาเที่ยวอีกได้นะคะ
พี่ค่ะ
ที่ร้านนะคะ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะแม้จะเป็นน้องหมาน้องและด้านหลังคาเฟ่นะคะ
และแมว
ก็มีน้องไก่ฟาร์มเล็กๆด้วยค่ะ ให้น้องๆหนูๆนะคะ แวะชมกันใครอยากได้ไข่ไก่สดๆนะคะ
และ
ก็เข้าไปเก็บกันได้เลยค่ะน้องมดนะคะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะ
F ค่ะ มี
น้องๆบางคนนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวคาเฟ่ท่านไม่รู้จักน้องมดนะคะ
ฟัง
แต่น้องๆนะคะ แนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้รู้จักน้องมดน่ารักมากๆพี่น้องๆพนักงานที่คาเฟ่นะคะ
และพี่
ก็เกิดเดือนนี้กันเยอะเลยก่อนก็เป็นวันเกิดพี่ชมพู่ค่ะ
วันเลย
วันนี้นะคะ ก็เป็นวันเกิดน้องนีจนไม่มีเวลา
วุ้นจน
Happy Birthday ค่ะมา Happy Birthday อีกก็ช่วงเย็นเลยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ